สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวธาตุน้ำเป็นคลิปแรนดอม ในหัวข้อที่ว่าความรักของคุณช่วงนี้เป็นอย่างไรนะคะธาตุน้ำก็คือกรกฎราศีมีนแล้วก็ราศีพิจิก อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันที่ก็พิมพ์ใต้คลิปนี้แล้วนะคะดวงที่วางอยู่ตรงนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ คงไม่ตรงกับทุกคนแน่นอน ดูเป็นแนวทางดูเป็นแง่คิดนะคะ จะดีที่สุดและไพ่อ่านสลับกันได้ด้วยมารับชมรับฟังกันเลยค่ะ ใบแรกของคุณนะคะ ชาวธาตุน้ำหนึ่งถ้วยนะถ้วยก็คืออารมณ์ความรู้สึกแปลว่าคนที่จะเข้ามามันคงตรงใจคุณ หรือคุณกำลังเริ่มต้นที่จะรู้สึกดีกับใครสักคนก็ได้ในไพ่เนี้ยนะคะ บางสิ่งบางอย่างเทพเทวาของคุณอาจจะบอกว่าหนึ่งนะหมอมินแนะนำให้เอาดอกบัวไปไหว้พระคู่หนึ่งก็ได้นะคะ ตรงนี้ถวายน้ำเย็นๆนะคะ ตรงนี้นะนะคะถ้าคุณติดขัดอะไรอาจจะคล่องตัวมากขึ้นตรงนี้นะคะ ทีนี้มาดูไพ่ใบที่สิบของคุณในพื้นดวง ชาวธาตุน้ำเนี่ยหมอบอกเลยว่านะคะ เป็นคนชอบทำบุญเกื้อหนุนให้กับตัวเอง อันที่หมออยากจะพูดก็คือบางครั้งถ้าคุณบอกว่าเอ๊ะทำไมฉันเจอที่ผ่านมาทำไมฉันเจอคนที่หยิ่ง เจอคนที่เห็นไหมคะเออความรักไม่เติมเต็มไม่ว่าเราจะทุ่มเทให้แค่ไหน บางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เราเห็นเร็วว่าเขาไม่ได้จริงใจกับเราอาจจะเป็นบุญของคุณก็ได้ที่เกื้อหนุนคุณอยู่ว่าเฮ้คนนี้ถ้าคบกันไปนานๆในอนาคตนะคะ คุณอาจจะเสียใจก็ได้นะคะ หมอมินว่าชาวธาตุน้ำมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษามีองค์เทพองค์พรหมดูแล เพราะคุณเป็นคนที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ The Empress นะคะ ถามว่าเป็นยังไงช่วงนี้คุณก็สง่างาม สวยเลอค่ามาก เราไม่ได้วิ่งเต้นหาความรักหรอกค่ะ เราอยู่เราอยู่นิ่งๆ เฉยๆของเรา ก็มีคนมาชอบมารักเราเองนะคะ The Lover นะคะ ในช่วงนี้เป็นยังไงนะคะ ดวงค่อนข้างเป็นคนมีเสน่ห์นะไพ่ตรงนี้นะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีพรหมลิขิตนะคะ หรือมี angel ก็ได้นะคะ ที่อยากให้คุณนะคะ ได้พบเจอคนที่ใช่ บางคนบางท่าน The Lover มีทั้งคนใหม่ที่เข้ามาเพื่ออยากพัฒนาความสัมพันธ์ของคุณ บางคนมีทั้งคนเดิมที่อยากจะวนกลับมาได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ไพ่มันตรงนี้นะคะ มาดูกันบ้างว่าคุณจะได้เจอใครนะคะ ในช่วงนี้หนึ่งคุณอาจจะได้เจอคนที่ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุเดียวคุณอาจจะเป็นพ่อม่ายถ้าคุณนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายอาจจะเจอแม่ม่ายถ้าท่านชายอาจจะเจอแม่ม่ายนะคะ หรือนะคะความรักอาจจะแตกต่างกันเช่น The World The World อาจจะเป็นความรักที่บางคนอาจจะทำในองค์กรใหญ่ๆนะคะ ต่างประเทศต่างชาติลูกครึ่งก็ได้นะนะคะ ตรงนี้นะคะแล้วไพ่พระหมายถึงว่าอาจจะเจอในสถานที่เราไปปฏิบัติธรรม หรือไปงานบวชก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ หรือผู้หลักผู้ใหญ่นำพาหกไม้เท้าเดินทางไกลๆได้ด้วยตรงนี้นะคะนะคะ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามจักรวาลนี้แล้วก็ไพ่ The Judgment นะคะ คนเราเจอกันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญจักรวาลจะดึงใครสักคนที่ใช่สำหรับเราสิบเหรียญนะคะ คนนี้อาจจะเป็นคนที่มั่นคงในสถานะการงานการเงินเป็นครอบครัวใหญ่หรือเขานะคะนะตำแหน่งหน้าที่การงานโตหมอไม่รู้ว่าใครส่องคุณอยู่ อยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณหรือแอบชอบคุณอยู่อ่ะหมอดูความรักที่ผ่านมากันนิดนึงบางท่านรักเพศเดียวกันได้ด้วยนะคะเก้าถ้วย มาดูที่ผ่านมากันนิดนึงของธาตุน้ำ The Star ชาวกุมลัคนากุมธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุดินกันพฤษภมังกรพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ต่างชาติได้ด้วยนะคะต่างถิ่นแดนไกลก็ได้ นะมีอะไรที่แตกต่างกันได้ด้วยนะสิบเหรียญ The Lover นะคะ The Emperor ราศีเมษลัคนาเมษนะเด็กถือไม้เท้าคนอายุน้อย The Empress นะคะบางท่านอาจจะรู้สึกแล้วว่าคุณเจอใครสักคนแล้วคุณรู้สึกคลิกกับเขา นะคะ เก้าไม้เท้านะคะ The Devil มังกรลัคนามังกร Strength สิงห์ลัคนาสิงห์ Queen ถือไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The Death พิจิกลัคนาพิจิกอันนี้ออกแล้วนะหมอถอดให้เลยแล้วก็อ่ะ The Fool ตามมา ความรักที่ผ่านมา หนึ่งนะคะหมอจะอ่านไพ่ทุกใบที่ออกมาเลย The Fool เป็นสภาวะที่ไม่ว่าคุณจะคบกับเขาหมายถึงคุยหรือจีบหรือคุยหรือคบนานแค่ไหนก็ตามเขาจะไม่มีสถานะให้คุณดูดีๆนะคะถ้า The Fool บวก The Devil หนึ่งเขาอาจจะมีคนของเขา นะคะ หรือนะคะเขามีคนเยอะแยะมากมายที่ไม่ได้มีเราคนเดียวบางคนก็มีทั้งเจ้าของ แล้วเขาก็มีใครเรื่อยๆ สภาวะนี้หรือคุณเนี่ยแหละค่ะอาจเป็นตัวจริงมาก่อนเป็นแฟน นะคะหมอมีนบอกเลยว่าคุณเจอคนเจ้าชู้เขาคนนี้อาจจะวนเวียนกับคุณมาหลายรอบแล้วขอโอกาสขอโทษ ถ้าคนที่เจ้าชู้หมอบอกเลยนะ ประสบการณ์ที่ผ่านมาทำให้คุณเป็น The World เติบโตและเรียนรู้คุณย่อมรู้ดีกว่าหมอถูกไหมคะว่าเฮ้ยเขาเป็นอย่างนี้ถ้าเราไม่หลอกตัวเองอะนะ ถ้าเรานะคะตามความเป็นจริงนะคะตรงนี้คุณจะรู้ว่าเอ๊ะไปไปกลับกลับหลายรอบเขาจะชูหมอมินว่าคุณเริ่มตื่นรู้เริ่มเรียนรู้ที่จะพอละเดทออกมา The World ในพื้นดวงคุณแปลว่าการจบ เพื่อเริ่มต้นใหม่คำว่าเริ่มต้นใหม่คุณไม่ได้ว่าอยากจะเริ่มกับใครหรอกค่ะคือเริ่มรักตัวเองอันนี้ในกรณีหนึ่งกรณีบางคนนะคะเป็นปัญหาความขัดแย้งความไม่เข้าใจ ไพ่ตรงนี้นะคะห่างเหินน่ะ แต่ถ้าคนที่คุณคุยที่ผ่านมายังไม่ได้เป็นสถานะครอบครัวยังไม่ได้เป็นแฟนแค่คนจีบคนคุยคุณจะรู้สึกเอ้ยเขามีเสน่ห์มากๆเลยเขาไม่หนาไว้ใจนะคะตรงนี้ เขามีคนคุยเยอะแยะมากมายหรือบางท่านนะคุณคุยกับใครมาที่ผ่านมา The Moon เนี่ย เขาไม่เคยชัดเจนกับคุณเลยนะคะเพราะว่าเขายังเลือกอยู่ ยังตามหาคนที่ใช่ทั้งที่เราดูแลดีแล้วนะ หมอมินว่าหรือบางคู่บางกรณี นะคะคนคนนี้แหละค่ะ เนี่ยคุณกับเขาก็อยู่กันมานาน แต่แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่เคยใส่ใจไม่เห็นคุณเห็นค่าของคุณเลย ที่ผ่านมาทำให้คุณโดดเดี่ยวทำให้คุณรู้สึกหวาดกลัวทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจ นะคะ แถมเขาอาจจะมีประเด็นกับคนคนอื่น แต่อย่าลืมนะคะทำให้เรามีปัญหาแล้ว เรื่องการแอบทำอะไรลับหลังเราเป็นเจ็ดดาบ ถ้ากลับมามันอาจจะมีแผลก็ได้นะคะ ตรงนี้อ่ะหมอมีนขอดู คุณเคยพยายามแล้วล่ะในความสัมพันธ์นี้ บางคนเป็นปัญหาที่แบบไปไม่เข้าใจเลย เขากดดันเรา เราอึดอัดคุยกับเขานะคะ เขามีแต่ความแบบ ไม่มีความอ่อนโยนให้เราเลยบางท่านอ่ะช่างมันนะ <laughs> มาดูปัจจุบันดีกว่า บางคนจบเพื่อให้เราได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ดวงคุณมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ มาดูคนนะคะ มาดูปัจจุบันดีกว่า คนที่คุณจะเจอเป็นลักษณะยังไงนะคะ แต่คงไม่ตรงกับอ่าไม่ตรงกับทุกคนเนาะนะหมอจะอ่านไพ่ทุกใบที่เข้ามาเลยแล้วกัน นะคะ ไนท์ถือถ้วย ห้าเหรียญ ควีนถือไม้เท้า เด็กถือไม้เท้า Hermit ชาวกันลัคนากันดี Lover นะคะ แล้วก็มี หกถ้วยนะคะแปดไม้เท้า นะคะ มาดูกัน คุณอาจจะเจอหนึ่งนะคะ เขาอาจจะทำงานเกี่ยวกับ วงการแพทย์หมอเภสัชครูอาจารย์ได้ด้วยนะคะ ใบนี้นะ นักโหราศาสตร์ก็ได้ จัติทนาย ผู้พิพากษา ผู้ให้คำปรึกษาทางด้านกฎหมาย หรือแม้แต่จัติคือราชการได้ด้วย ควีนถือไม้เท้าคนนี้ไม่ว่าจะทำงานตำแหน่งอะไรนะคะ ในองค์กรใหญ่ๆ อย่างเงี้ย เขาจะเป็นคนเก่งมีความสามารถหมอบอกเลย The Empress คนนี้ค่อนข้างโตกว่าวัยนะคะ หมอไม่ได้ฟิกถึงอายุนะนะคะ หมายถึงการ การอาชีพ ความสำเร็จ ความมั่นคงเขามีพร้อม ไนท์ถือถ้วยอาจจะเป็นคนคุ้นเคย เช่นเคยเป็นคนรู้จักเป็นเพื่อนมาก่อน เพื่อนของเพื่อนในสายงานได้ด้วยนะคะ คุณคุ้นเคยคุณ หรือแม้แต่คนเดิม อันนี้เป็นคนเก่า หมอมินว่ามีคนเก่าสักคนที่เขาคิดว่าเขา หมอพูดเลยนะ คนเก่าบางคนเขาเลือกคุณอะแต่ว่ามันอาจจะสายแล้วสำหรับเรา เราอาจจะไม่เหมือนเดิมในสิ่งที่เขาเคย ทำกับเรา ไม่ว่าจะเคยอ่านะไม่ใส่ใจเราพูดตรงพูดแรงเกินไปหรือแม้แต่การแอบทำอะไรลับหลังเรา เราให้โอกาสไม่รู้กี่รอบนะคะ ตรงนี้หรือ นะคะ เราเป็นแบบนี้มานานแล้ว เราชินเราชาเราเหนื่อยแล้ว มีบางคนเริ่มตื่นรู้ว่าคุณเป็น Empress ของเขา ไม่มีคุณเขาช่างโดดเดี่ยวหรือเหงา ถ้าไม่ได้เกี่ยวกับว่าเขาไม่มีตังค์นะคะ แปลว่าโดดเดี่ยวเหงานะคะ ตรงนี้ หรือไปแล้วอาจจะไปเจอคนที่ไม่ได้ดั่งใจ ไปเจอคนที่มีแฟนแล้วครอบครัวแล้ว นะคะ หรือเขาคิดว่าเอ้ยมันใช่ตั้งแต่แรกพอไปแล้วมันไม่ใช่สำหรับเขา คุณนี่แหละค่ะ คือคนที่ใช่ บางคนก็สภาวะที่ห่างไปเงียบไปหายไป เพราะว่าเรื่องหน้าที่การเงินการงานเดินทางบ่อย กลับมาคราวนี้มันเหมือนอยากจะชัดเจนนะคุณ ได้ด้วยนะคะ เป็นคนในอดีตได้ด้วยอะ มาดูที่ความคิดเขาบ้างที่มีต่อคุณนะคะ ชาวธาตุน้ำ นะ อ่ะไพ่ใบนี้อยากออก The Lover ตกตำแหน่งความคิดเป็นหกไม้เท้ากับ คิงถือถ้วยหมอมินว่าเขายังถือคุณไว้อยู่ในมือ เขาอยากจะกลับมาเดินหน้ากับคุณนะคะ The Lover เนี่ยมันหมายถึงความรัก ที่เขาอยากนะคะให้ได้กลับมาเหมือนกามเทพแผงซ้อนนะคะจับมือพวกคุณเหมือนเขาอยากให้ นะคะคุณกับเขา กลับมารักกันนะคะสิบดาบเขาก็รู้ว่าเราหมดใจก็ได้หรือเหนื่อยกับคุณมาเยอะอะไรก็ตาม มันเหมือนเห็นไหมคะเขามารู้สึกเมื่อสายไปเห็นไหมนั่งเฝ้าหลุมศพแปลว่าความคิดถึงอะไรอาวรณ์เรา แต่ทั้งที่เรารู้สึกว่าเราหมดใจ นะคะได้ด้วยนะคะตรงนี้นะคือเหนื่อยมาเยอะกว่าคนเราจะหมดใจเรานะคะ อ่า The World คุณคือสิ่งที่สำคัญมีค่าโลกทั้งใบนี้ นะคะอยู่กับคุณนี่แหละเขาอยากให้โชคชะตาหมุนกลับมาได้เจอคุณพรหมลิขิตอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็มองภาพก็มีแต่คุณ Justice อยากกลับมาเลือกคุณเพราะว่าอ่ะควีนถ้วยคุณดูนะตกตำแหน่งเนี่ย คิงถ้วย การที่ไม่มีคุณมันขาดบางสิ่งบางอย่างหรือเขาไม่สามารถขาดคุณได้บางคนก็รู้ตัวเมื่อสายเพราะว่า สิบดาบมันขึ้นนะคะ The Death อ่ะขออภัยค่ะ The Death ก็ขึ้นเนาะอ่ะ The World ด้วย นะคะตรงนี้ คุณเป็น The Empress ของเขานะคะ อืมนะคะ หนึ่งถ้วยอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ อยากกลับมาขอโอกาสแต่ว่ามีคนที่กลัว มีคนที่กังวลในความรักความสัมพันธ์เพราะเคยเจ็บมานะคะ ตรงนี้นะสี่ดาบเขาบอกว่าความเย็นชาที่ผ่านมาอาจจะเป็นตัวเขาก็ได้นะคะ อืมนะคะคิงถือไม้เท้านะ The Chariot ไพ่ใต้สำรับนะคะอ่ะแปดเหรียญ บางคนที่ผ่านมาอาจจะเคยละเลยห่างเหินนิ่งเงียบใส่คุณเย็นชาใส่คุณเพราะว่าเขาไปโฟกัสแต่เรื่องตัวเองเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความสำเร็จ นะคะกลับมาคราวนี้เหมือนเหมือนเห็นไหมคะเด็ก อดอกทานตะวันที่ขึ้นวันใหม่เหมือนหันหน้ามาคุณคือสิ่งที่สวยงามอยาก เคียงคู่คือเอาง่ายๆเขาอยากพยายามเพื่อคุณแหละแต่ว่าคือประเด็นคือเราอาจจะหมดใจแล้วไงหรือเราอาจจะมีคนใหม่แล้วด้วย หรือเราเหนื่อยแล้วนะคะสิบดาบเนี่ยเขารู้ตัวดี คุณเป็น Empress ของเขานะคะตรงนี้นะสำหรับคนเดิมไพ่ที่ออกมาหมอก็จะอ่านให้หมดนะคะตรงนี้ แล้วก็ถ้าเป็นคนโสดจริงๆหมอพูดเลยว่านะคะหนึ่งถ้วยเนี่ยมีคนที่อยากเริ่มต้นที่จะมีคุณเริ่มต้นที่จะรักเจอคุณเหมือนเจอคู่เหมือนเจอ The Empress ของเขาเขาบอกเขาลุยเขาสู้ไม่ถอยหรือคุณกับเขาอยู่ไกลกัน หมอพูดเลยนะคะว่าถ้าใจมั่นคงที่จะรักแล้ว ใกล้ไกลก็ไม่เป็นผลหรอกค่ะแต่ถ้ามันไม่รักแล้วนะคะเนาะถ้าจะไม่รักอยู่ใกล้แค่นี้มันก็เหมือนไกลนะคะตรงนี้โลกทั้งใบเนี่ยมีคุณเขารู้แล้วว่าคุณคือสิ่งที่ใช่ที่สุดแล้ว ไม่ได้หาที่ไหนแล้ว นะคะ มีคนที่อยากจะพยายามเพื่อคุณนะคะ เจอคุณเหมือนเจอคนที่ใช่เห็นไหมคะ ตกตำแหน่งนี้เป็นไพ่คู่ออกมานะคะ เจอคุณเหมือนเจอคู่ เขาบอกเงี้ย คุณคือความรักที่พร้อมที่จะ balance เนี่ยค่ะ ใช่ที่สุดละ เขาบอกว่าโชคชะตาคือคุณแล้ว คนคนนี้อาจจะเคยเจ็บและเสียใจกับมาก่อนก็ได้นะคะ ตรงนี้ในความรักความสัมพันธ์เนาะ อ่ะ เลยเป็นคนรู้สึกว่ากลัวๆกล้าๆขี้กังวลนะคะ อ่ะ มาดูกัน มาดูความรักนะคะ ในปักแรกนะคะของธาตุน้ำ โอ้วิว ชาวธาตุน้ำบอกว่า เออ ถ้าพรหมลิขิตใช่จริงๆนะคะ เราคนที่ใช่ แต่ถ้าไม่ใช่คุณบอกว่า ก็คือปล่อยมันไปนะคะ ตรงนี้นะ นะคะ จัสติกนะ คุณอยากได้ความรักที่ balance สำหรับคุณเท่าเทียมกัน ใช่จริงๆนะคะ ไม่หมายถึงผลการกระทำนะคะ The Temperance อันนี้ธนูลัคนาธนู หมอพูดเลยนะคะว่าว่าคนเดิมคนเก่าอยากกลับมาเลือกคุณ อยากกลับมาปรับเปลี่ยน balance เพื่อคุณ มองภาพอดีตก็คือมีแต่คุณน่ะ มันขึ้นมาก่อนนะคะ ตรงนี้นะหมอเลยอ่านให้นะ หนึ่งดาบเนี่ยอ่ะ ชัดเจนละ เขาส่องคุณ อยากกลับเข้ามา อยากชัดเจนกับคุณ นะคะ อืม ถ้าเป็นคนโสดก็จะเจอคนที่ เข้ามาเพื่อ balance ในความรู้สึกของคุณนะคะ ตรงนี้นะคะ balance จิตใจ หมอมินว่าเขาก็มีใจให้คุณ เนี่ย ถือคุณไว้หนึ่งเดียวเลยนะคะ สำหรับนี้นะ อาจจะเป็นคนที่แตกต่างกับคุณ สิบถ้วย เขาอยากมีความรักที่อบอุ่นนะคะ เขาอาจจะคิดว่าคุณกับเขาก็คือ อ่า จัดเมนต์คือสิ่งที่ทำให้มันเหมือนผูกพันผูกจิตกันมาแต่อดีตภพชาติ คนคนนี้ค่อนข้างโปรไฟล์ดีนะคะ นะคะ นี้มีเสน่ห์นะ อ๋อ ตีคู่มาเลย หมอมินว่าคุณจะได้ รู้จักเรียนรู้ใครสักคนที่อาจจะเหมือน ถ้า ถ้าคบกันมันเหมือนธาตุที่เข้ากันนะคะ คุยกันแล้วทำธุรกิจหรืออะไรก็ตามมันจะเกี่ยวกับการเงินการทองที่มั่นคงถูกโฉลกเรื่องนี้นะคะ ประสบความสำเร็จเรื่องนี้ นะคะ คุณกับเขามันเหมือนบ่มเพาะ เป็นความรักแบบผู้ใหญ่นะคะ เติบโตมองอนาคต เป็นความรักที่มีเหตุผล นะคะ ตรงนี้แต่ไม่ใช่เล่นๆนะคะ ไพ่ตรงนี้นะคะ คุยกันแบบมีเหตุผล เป็นชัยชนะของคุณกับเขาไพ่ใต้สำรับ เป็นไพ่คู่เหมือนกัน นะคะ ความรักนี้หมอมินว่าคุณพร้อมที่จะได้เจอใครสักคน รู้จักใครสักคนที่พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ เป็นความรักที่มองอนาคตและมั่นคง เป็นรักแบบผู้ใหญ่ เป็นความรักที่เกื้อกูลกันและกันนะคะ ให้และได้รับพอๆกัน เป็นความรู้สึกที่ balance อบอุ่นและเติมเต็ม บางคนอยากจะกลับมาเป็นครอบครัวกับคุณ คนที่เคยละทิ้งคุณไปห่างเหินคุณไป หรือใครก็ตามที่เคยคุยกับคุณแล้วไม่ชัดเจน นะคะ หรือเพิ่งรู้จักแล้วก็มีอันต้องห่างกันไป วนกลับมาคราวนี้อาจจะชัดเจนกว่าเดิม แต่มันขึ้นอยู่กับคุณ บางท่านมีทั้งคนเก่าและคนเดิมที่จะเข้ามานะคะ อ่ะ หมอมีนขอไพ่แนะนำสุดท้ายเลยนะคะ ตรงนี้ ใบแรกเลยค่ะสิบถ้วยนะคะ สี่ไม้เท้า สิบไม้เท้าออกมาคู่กันกับสิ่งนี้นะคะ The Emperor King ถือถ้วย สองไม้เท้านะคะ เด็กถือเหรียญนะคะมาดูกัน ความรักของคุณเริ่มแรกอาจจะเริ่มเป็นเพจก็คือเล็กๆที่เรามีสิ่งดีๆหรือมีใจให้กันมันจะค่อยๆเติบโตนะคะเป็น King แล้วก็ยิ่งใหญ่และมั่นคงเป็น Emperor และก็เติบโตถึงแม้จะหนักเหนื่อยเห็นไหมคะอันนี้คือบ้านความหมายของความรักคือเราไม่ว่าจะหนักจะเหนื่อยเอาง่ายๆเลยความรักไม่ใช่แต่อยากสุขร่วมกับเราแต่พอทุกข์ไม่รับไม่โอเคนะคะถ้าท่านใดจะหารักแท้มาบอกเลยว่า รักแท้ของคุณคือคนที่อยู่เคียงข้างคุณแม้เวลาคุณทุกข์และคุณสุข นะตั้งแต่คุณไม่มีอะไรจนคุณมีทุกสิ่งทุกอย่างคนนั้นยังอยู่เคียงข้างคุณนั่นแหละค่ะ ไม่ใช่ว่าคุณมีทุกอย่างแล้วมีคนเข้ามาตอนที่คุณไม่มีคุณก็ไม่มีใครอย่างนั้นนะคะ อ่ะสองไม้เท้าเป็นความรักที่ผูกพันและเติบโตไปด้วยกันเป็นความอบอุ่นที่จะเข้ามาเพื่อก่อร่างสร้างอนาคตไปกับคุณ มีบางคนจะกลับมาเพื่อเป็นครอบครัวกับคุณด้วยมันขึ้นอยู่กับเขาและขึ้นอยู่กับคุณด้วยดูนะคะ Emperor ยังอยู่ตรงนี้เลยส่วนพื้นดวงคุณเป็น Empress คุณจะได้เจอคู่ที่เหมาะสม นะคะคู่กัลยาณมิตรนะคะคู่บุพเพสันนิวาสสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพามาแต่ถ้า คุณอยากรู้ว่าใครคือคนที่ใช่ไหว้พระสวดมนต์บ่อยๆใครที่ไม่ใช่จะเฟดตัวไปนะคะคนที่ใช่จะยังอยู่คนที่จะทำให้เรามีความสุข นะคะเกื้อกูลกันและกัน ขอบคุณมากมายนะคะธาตุน้ำอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดที่หมอมิณทำคลิปแต่ถ้าดูดวงส่วนตัวกับหมอมิณ ไอ ดี ไลน์ของหมออยู่ใต้คลิปนี้ค่าครูหมอก็ทิ้งไว้นะคะแอดไลน์ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้สวัสดีค่ะ